ใครทำยำแซ่บกว่าเดียนมาประชันกันหน่อยจ้า เอาดีๆ เดียนว่าเหมือนถูกสาปให้ชอบกินยำเลยอะไม่ไหวแล้วไปเดินตลาดแล้วเห็นกุ้งตัวใหญ่สดๆ ก็คือขอเถอะ ขอเดียนนำกลับมาจัดยำกุ้งทูโทนซะหน่อย อ่ะมาเลย ใครรู้แหล่งกุ้งสดฉ่ำๆช่วยบอกเดียนหน่อย เดียนจะไปกวาดซื้อมาทำยำจ้า ส่วนใครมีพิกัดร้านยำแซ่บๆก็เสียบไว้ใต้คอมเมนต์เดียนได้เลยนะ เดียนจะไปตะเวนกินให้หมด ไม่ไหวแล้วค่ะ ไปจดสูตรทำตามกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมกันก่อน ผักชีฝรั่งจ้ะล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเลยเถอะเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน มาที่ขั้นตอนต่อไป ใส่พริกแห้งลงในครก จากนั้นโขลกส่วนผสมให้พอแหลก พริกแห้งก็จะเผ็ดแสบปากหน่อยนะ เดียนชอบเวอร์ เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่ลวกกุ้งจ้ะ ตั้งหม้อเทน้ำรอให้ร้อน จากนั้นนำกุ้งลงไปลวกได้เลย เดียนลวกแป๊บเดียวนะจ๊ะ เมื่อกุ้งมีสีส้มสวยก็นำขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยค่ะ เดี๋ยวกุ้งจะแข็งจนเกินไป เสร็จแล้วมาที่ขั้นตอนการยำ ใส่น้ำปลาลงภาชนะผสม ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆ น้ำตาลปี๊บ พริกแห้งที่โขลกไว้ มะนาวเปรี้ยวๆจ้ะ บีบเสร็จแล้วใส่ลงไปทั้งซีกเลย จากนั้นใช้ทัพพีคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ คลุกไปให้น้ำตาลปี๊บละลายเลยนะเธอ สีสันแซ่บมากหิวเวอร์ เมื่อเข้ากันดีแล้วใส่กุ้งที่ลวกไว้ลงไป และนี้จ้ากุ้งสด เนื้อเด้งฉ่ำใส่ไปได้เลย ไข่แดงเค็ม หอมแขกซอย ผักชีฝรั่งซอย คลุกเคล้าส่วนผสมกันได้เลยจ้ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะ โอ้โห นี่แค่ขั้นตอนการคลุกนะ น้ำลายก็แตกเวอร์แล้วว่า ไม่ไหวแล้วจ้ะ เมื่อส่วนผสมแซ่บเข้ากันดีแล้วจัดเสิร์ฟเลยเด้อนี่จ้า โอ้โห น้ำลายไหล พร้อมทานกันเลยกับเมนูยำกุ้งทูโทน ทั้งกุ้งสด กุ้งสุก กรุบนัวไม่ไหว ใครไหวไปก่อนเลย เดียนขอไปแซ่บปากเบิร์นก่อนนะจ๊ะ ทำตามเลยค่ะก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะ ก๋วยจับยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า